คนวันพุธนะครับวันพุธ วันพุธนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าสุขภาพจะมีปัญหานะฮะนะครับมีสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับสุขภาพคนวันพุธในรอบสัปดาห์นี้มีดวงจะต้องพบหมอคุยกับหมอปรึกษาหมอนะครับการงานของคุณวันพุธที่คิดจะออกจากงานคิดจะลงทุนอย่าพึ่ง ชะลอไว้ก่อน นะครับถ้าลงทุนไปแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรในที่นี้หมายถึงว่ามันแก้อะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันไปก่อนนะครับจะได้เงินเก่าจากที่เขายืมไปนะฮะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าคุณมีความจำเป็นต้องใช้เงินเก่า นะครับก็สภาวะอาทิตย์นี้ปานกลาง ไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับคนวันพุธนะครับสุขภาพเนี่ยมีปัญหาแน่นอนอาจจะเรื้อรังมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคนโสดจะเจอคนถูกใจนะครับสำหรับวันพุธนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับคนรักของคุณจะให้ของขวัญคุณนะครับให้ของขวัญคุณที่ถูกปกถูกใจนะครับได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอเล้งรุ่นอะไรประมาณนี้คนวันพุธพักพวกเก่าๆมานั่งคุยในเรื่องความหลังนะฮะความหลังที่คุณผิดพลาดมาความหลังที่คุณไม่สบายใจเลขถูกโฉลกคนวันพุธคือเลขหนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะฮะหนึ่งหกประมาณนั้นนะครับวันพฤหัสมาดูกัน